Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ MSI ในงาน Devas Natural ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้นะครับ วันนี้ทาง MSI เนี่ยก็ได้นำเครื่อง Workstation ในส่วนของที่มีการออกแบบ แล้วก็ใช้ตัว graphic card ในตระกูล Quadro เนี่ยซึ่งเหมาะสำหรับการสร้างงานสำหรับนักศึกษาโดยเฉพาะที่เรียนทางด้าน Animation ด้านวิศวกรรมศาสตร์ หรือสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ก็ในตระกูล Workstation ของ MSI เนี่ยจะเลือกใช้ graphic card Quadro ตั้งแต่รุ่นล่างสุดก็คือ K 2100M ไปจนถึง K 4100M เรียกว่าตั้งแต่รุ่นเล็กสุดไปจนถึงรุ่นบนสุด การ์ดจอรุ่นในตระกูล Quadro เนี่ยครับก็จะมีความพิเศษ ที่แตกต่างจากการ์ดจอในตระกูล GeForce GTX ปกติทั่วไปคือจะเน้นสำหรับการใช้งานเรื่องการสร้างงานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะงาน 3D งาน CAD/CAM เป็นต้น ซึ่ง จะได้ความได้เปรียบนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการ์ดจอในตระกูล GTX ทั่วไปที่ใช้เน้นสำหรับการบันเทิงหรือ Entertainment Notebook มากกว่า โดยในงานวันนี้ในตระกูล Workstation เราจะนำมาเสนอทั้งถึง 3 รุ่นก็คือรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น GT 60 ก็จะมีการ์ดจอให้เลือกตั้งแต่ K 2100M มาจนถึง K 4100M ถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่น WT 72 WT 72เนี่ยจะเป็นรุ่น Workstation รุ่นล่าสุดของทาง MSI เรียกว่ามีความพิเศษในหลาย ๆ ด้านทั้งเรื่องการอัปเกรดตัว Drive SSD ที่สามารถใส่ได้สูงสุดถึง 4 ตัว มี Drive USB 3.1 เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องแรกนะครับของโลกที่ใช้ USB 3.1 ความเร็วสูง แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว WS 60 เรียกว่าเป็น Workstation ขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วที่มีขนาดบางแล้วก็เบาที่สุดในโลกครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับนักศึกษาที่ต้องพกตัวเครื่องเนี่ยไปใช้เรียนใช้ทำงานนอกสถานที่อยู่บ่อยๆ เรียกว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่แค่ 1.9 กิโลเท่านั้น เหมาะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการพกพาอยู่เสมอครับ นอกจากตัวเครื่องซีรีส์ Workstation แล้วเนี่ยทาง MSI วันนี้ก็ยังนำเสนอในตัวส่วนของEntertainment Notebook โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กซีรีส์ใหม่ล่าสุดคือซีรีส์ P Series นะครับ จุดเด่นของ P Series ที่แตกต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วๆไปก็คือ ตัวนี้จะมีฟังก์ชัน True Color เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวฮาร์ดแวร์ซึ่งก็คือตัวหน้าจอที่ได้มีการคัดสรรมาเป็นพิเศษ กับตัวซอฟต์แวร์ True Color ทำให้การแสดงผลบนหน้าจอตัวเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถที่จะแสดงผลได้ตามมาตรฐานสี sRGB 100% เหมาะสำหรับงานการถ่ายภาพ การตกแต่งภาพ งานออกแบบที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องความเที่ยงตรงของสีเป็นพิเศษครับเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แสดงภาพออกมาให้เห็นอย่างที่งานที่คุณจะปริ้นออกมาแล้วได้เห็นจริงๆครับว่าดูหน้าจอแล้วงานออกมาก็จะเป็นอย่างนั้นเลย ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นในซีรีส์ gaming ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น GS70 นะครับก็จะเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กซีรีส์ที่บางเบาในขนาดไซส์หน้าจอ 17 นิ้ว ใส่การ์ดจอซีรีส์ GTX ความแรงในระดับท็อปๆในขนาดหน้าจอ 17.3 นิ้วเนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ 2.6 กิโลเท่านั้นครับ สำหรับน้องๆนักศึกษาที่สนใจนะครับเครื่อง Workstation ของ MSI หรือแม้แต่เครื่อง Entertainment Notebook ของ MSI เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทาง Devas Natural ในส่วนของ Workstation ได้นะครับก็หรือว่าจะสอบถามกับทาง MSI โดยตรงก็ได้ครับ โดยที่ทั้ง MSI แล้วก็ Devas Natural เนี่ยจะมีรุ่น ที่สามารถที่จะตอบโจทย์ ไม่ว่าจะทางเรื่องการเรียนแล้วก็ความบันเทิงได้ครบถ้วนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก